สวัสดีครับสบายดีครับพ่อบอกกับสองบ่าวไก่พาทำเนาะครับเนาะแต่ก่อนอื่นมาก็ต้องทักทาย เอฟ ซี ทั้งในและต่างประเทศเนาะครับตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกหรือถนนวงแหวนนอกนอกนั่นเองครับบ่าวไก่จะมุ่งหน้าไปสู่อ่า รามอินทราเนาะครับกลับจากปทุมธานี อ่าบ่าวไก่สิรีวิวสิถ่ายให้เบิ่งว่าถนนกาญจนาภิเษกนี่หรือถนนวงแหวนรอบนอกนี่ ยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับสุดยอดมากเลยครับพี่น้องครับไปไปเบิ่งรับชมลำบ่าวไก่เลยครับไปไปไป ครับตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ถนนกาญจนาภิเษกนี่โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดยิ่งใหญ่ดีครับ รถหลายหลายเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับถนนเส้นนี้ เพราะว่าถนนเส้นนี้เชื่อมต่อได้หลายๆเส้นทางครับพ่อแม่พี่น้องครับออก เชื่อมต่อทั้งลำลูกกาดอนเมืองก็ได้ครับเข้ากรุงเทพชลบุรีบางนาครับหรือถนนรามอินทราสามศูนย์สี่ครับพ่อแม่พี่น้องครับถ้าอยากไปบางนาก็ตรงไปได้ครับออกพหลโยธินชิดซ้ายครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องครับโอ้โห ซึ่งว่ารถหลายหลายเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับถนนกาญจนาภิเษกนี่ครับเหมือนที่ว่าเพิ่นปูนี่โอ้โห หนึ่งสองสามสี่ สี่ สี่เลนทั้งในนี่สี่เลนนะครับบ่บวกข้างนอกอีกถนนกาญจนานี่เพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะครับทางนี้ก่อสร้าง เริ่มต้นอ่ามื้อนั้นบ่ไกลมา ทางนี้บ่ทันได้เฮ็ดครับขอบนี่บ่ทันได้ใส่อันนี้เพิ่นใส่เด้อครับนี่ตรงนี้เพิ่นก็สิเชื่อมต่อกันได้ครับ มื้อนั้นบ่ไกลมายังบ่ทันได้เชื่อมต่อครับรู้สึกว่ามีการคืบหน้าไปหลายเติบนะครับการก่อสร้างถนนอ่าเส้นนี้ครับโอ้โห พี่น้อง รถคือหลายแท้รถคือหลายแท้ ถนนกาญจนาภิเษกครับ หรือเขาเรียกกันว่าวงแหวนรอบนอกครับบ่าวไก่มาจากทำการทำงานอยู่จังหวัดปทุมธานีเด้อครับ อยู่แถว คลองสามครับมื้อนี้บ่าวไก่มีเวียกมีงานหน้างานอยู่คลองสามนะครับบ่าวไก่ก็เลยผ่านมาถนนเส้นนี้ครับบ่าวไก่ก็เลย อ่าอยาก ถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันครับว่าสิสวยงามขนาดไหนครับโอ้โหพี่น้องครับมาในย่ำกบคำเด้อครับย่ำมื้อแลงครับย่ำมื้อแลงมื้อแลงตอนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเด้อครับ อ่าเวลามืดมืดเวลาค่ำคืนเนาะเพิ่นก็สิมีเปิดไฟ แสงสว่างให้นะครับเนาะเพื่อ อ่าให้มีการขับขี่ปลอดภัย โอ้เพิ่นนี่ครับเพิ่นเปิดพื้นเปิดไฟเนาะครับเนาะค่ำมืดแล้วเพิ่นก็เปิดไฟเด้อพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอดครับกรมทางหลวง มอเตอร์เวย์ โอ้ปกติมีป้ายบอกลักษณะชัดเจนด้วยครับ ว่าเฮาสิไปไส เฮาสิไปไส และเฮาสิมาไส เบิ่งตามป้ายบอกทางได้ครับพี่น้องครับเพิ่นสิบอกเลยชัดเจนครับ นี่ถ้าตรงไปครับจะเป็นทางพิเศษฉลองรัฐอีกหนึ่งกิโลครับแล้วก็เชื่อมต่อกับทางพิเศษฉลองรัฐอีกแล้วนี่ครับทางด่วนกาญจนาภิเษกนี่ครับ หรืออ่าทางด่วน วงแหวนรอบนอกนะครับเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องครับบ่าวไก่มุ่งหน้าไปรามอินทราเด้อครับไปติดตามรับชมนำบ่าวไก่ยาวๆครับ ปา ตู พี่น้อง โอ้ นี่คือมีทางด่วนอีกครับอันนี้ ทางด่วนอีกเลยครับนี่ปา ตูพี่น้อง สลับตัดตัดผ่านถนนนี่ไปครับพี่น้องครับปา ตูพูดทางนี้ก็มีอีกครับโอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสุดยอดเลยอ๋อสุดยอดถนนประเทศไทยนะครับเนาะมารับส้ม รับส้มรับฟังบ่าวไก่เด้อครับในเวลาครบคำคำแล้วเพิ่นว่า คำแล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาให้พี่น้องได้ รับเบิ่งรับชมนำกันครับ ตอนยามมื้อแลงยามมื้อแลงเนาะครับเนาะว่าสิเป็นจังไดยามมื้อแลงนี่ครับ ว่า ถนนหนทางเพิ่นก็อู้ครับเมื่อเบิ่งยามมื้อแลงก็สิสวยงามไปอีกแบบนึงนะครับครับ สวยงามไปอีกแบบเพราะว่าเพิ่นจะเปิดไฟ ให้แสงสว่างทั่วสุดเส้นทางได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับที่แสงไฟสิยิบระยับโอ้ยครับจากไฟรถแน่ โอ้ครับสุดยอดครับไปบ่าวไก่มุ่งหน้าสู่รามอินทราครับกับที่พักอาศัยนะครับก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาตอนพี่ตอนน้อง ได้รับเบิงรับส้มน้ำกันครับ โอ้โหสุดยอดครับสุดยอดเพิ่นสิจับความเร็วนะครับ อ่า โอ้โหพี่น้องมาเบิ่งยามมื้อแลงแฮงงามครับแฮงงามแฮงสวยแฮงยิ่งใหญ่อลังการครับพ่อแม่พี่น้องครับ โอ้โห พี่น้องครับ บ่าวไก่มุ่งหน้าตรงต่อไปสู่รามอินทราครับ อันนี้เป็นสีแยกออกใช้อยู่ครับ แยกออกสถานี ตรวจน้ำหนักก็จะมีอ่ารถบรรทุกเพื่อจะชิดซ้ายออกนี่นะครับเนาะเพื่อไปชั่งน้ำหนัก โอ้โหรถฟังหลายหลายเบิ่งครับพี่น้องครับ อันนี้รถขาออกนะครับนี่ขาออกอันนี้บ่ไกลขาเข่าเขานึกเขา ขาเขาในกรุงเทพขาออกก็จะมุ่งหน้าไป อ่า ทางซ้ายนะครับบ่ไกลกับบ่จักคือกันครับ โอ้ สุดยอดครับรถหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้องครับ นี่เพิ่นเปิดไฟแสงสว่างครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งยามมื้อแลงนี่ก็สวยไปอีกแบบนึงครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่าตก รถอิหยังคือหลายหลายเลยครับ ถึงว่ารถหลายปานใดเนาะครับเนาะเพิ่นก็ยังมีถนนรองรับทุกเส้นทางครับสามารถไปได้ทุกเส้นทางถนนเพิ่นก็เพียงพอนะครับเนาะเพียงพอกับรถยานพาหนะอันนี้แหละความเจริญแท้จริงของประเทศไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่าวไก่สะออนหลายเด้ครับอ่อนซ่อนหลาย ทั้งอ่อนซ่อนทั้งสะออนครับพ่อแม่พี่น้องครับไป ยาวๆครับเดี๋ยวไปจบคลิปอยู่ที่ อ่าถนนรามอินทราเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับ ไป ครับตอนนี้บ่าวไก่ เลี้ยวซ้ายออกจากถนนกาญจนาภิเษกนะครับเนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไปสู่ถนนรามอินทราครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่ตรงไปรามอินทราครับแล้วก็ชิดขวาจะเป็น หลักสี่ครับไปหลักสี่ก็ตรงไปนู่นครับตรงไปเลยครับบ่าวไก่จะชิดซ้ายออก อ่ารามอินทราหรือว่าไปมินบุรีได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่าวไก่จะกลับฮอดที่พักอาศัยแล้วเด้อครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ไก่ลงถนนรามอินทรานะครับโอ้โหพี่น้องเบิ่งเป็น ทางอ่าทางรถไฟฟ้าได้เลยครับทางรถไฟฟ้าอยู่บนถนนรามอินทราครับอ๋อตัวพี่น้องรถขึ้นหลายเลยครับพี่น้องครับ โอ้โห เบิ่งการก่อสร้างของเพิ่นครับพี่น้อง โอ้โห บ่ไก่สุดสุด สุดแบบสุดๆเลยครับ แบบโอ้โหเบิดคำสิเว้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ สวยงามครับ เมืองย่ามแรงนี่โอ้สุดยอดครับพี่น้องครับสวยงามดีครับนี่คือถนนรามอินทราเลยเด้อครับบ่าวไก่ฮอดถนนรามอินทราแล้วถนนรามอินทรานี่ครับเพิ่นก็มีการก่อสร้างทางรถไฟฟ้าเด้อครับจักว่าไปไสแหน่ครับโอ้พี่น้องครับนี่คือถนนรามอินทราข้างๆบ่าวไก่นี่เป็นห้างแฟชั่นอยู่บนถนนรามอินทราได้ครับถือว่าเป็นห้างใหญ่ครับโอ้โหแต่ว่าบ่าวไก่บ่เคยมาจักเทื่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้แต่ผ่านพี่น้องครับท่านเลยครับโอ้โหพี่น้องนี่เพิ่นสร้างทางรถไฟฟ้าครับมาเบิ่งยามกลางคืนนี่ครับสวยสวยครับไฟระบบมันถึกไฟถึงหยังนะครับเนาะเพิ่นเปิดพื้นเปิดไฟถือว่าแจ้งสว่างครับพ่อแม่พี่น้องครับอ่ะบ่าวไก่กะเอาคลิปนี้มาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วเด้อครับคลิปถนนหนทางคือเก่าครับพ่อแม่พี่น้องครับบ่าวไก่กะมักเนาะครับเนาะมักเป็นเอ๊ะมักเป็นการส่วนตัวเด้อครับมักเป็นการส่วนตัวการถ่ายถนนหนทางนี่ครับก่อนจากไปก็อย่าลืมอย่าลืมเด้อครับพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ บ่าวไก่นะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่าวไก่เนาะครับเนาะสนับสนุนบ่าวไก่โดยบอกกดข้ามโฆษณาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่จะขออวยลาไปเพียงเท่านี้เด้อครับพี่น้องครับสวัสดีครับสบายดี